สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วเสียงแจ้วๆคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดติดตามมื้อนี้ฝนตกบรรยากาศดีดีเนาะค่ะพี่น้องพี่สาวเพิ่นก็ปั่นอ่าต้นข้าวโพดให้งัวเนาะค่ะกับหลานสาว ปลูกต้นยางนาได้ร้อยสิบสี่ต้นค่ะพี่น้องเฉพาะพื้นที่ว่างๆนั่นเนาะต่อไปก็สิได้ไปปลูกแซมสวนยางตรงร่องกลางของสวนยางนั่นค่ะพี่น้องก็สิฮ่มดีอยู่ดอกค่ะยามปลูกอีกห้าร้อยกว่าต้นเนาะค่ะหม้องหั้นที่สิปลูกแซมกับสวนยางนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่ายๆก็สิออกไปปลูกอีกอยู่ค่ะพี่น้องคอยเฮ็ดคอยทำเนาะค่ะ
เดินตากฝนครับ เดิน
ปลูกได้เท่าใดก็คอยเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดติดตามและให้กำลังใจก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ